ครับและนี่ก็คือเส้นทางนะครับมุ่งสู่สถานีเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ลุ่มน้ำปายฝั่งซ้ายนะครับซึ่งเป็นสถานีที่ อยู่ในป่าเลยนะครับทุกคน จากปากทางที่เราเข้ามาระยะทางวิ่งแบบนี้ประมาณ สิบแปดกิโลนะฮะสิบแปดกิโลเมตรนะครับก็สวัสดีนะครับพิทักษ์ป่าพาทัวร์นะฮะ อี พี นี้นะครับจะพาไปดู การทำงานของพวกเรานะครับ อี พี นี้เราจะไป ตรวจเยี่ยมจุดสกัดนะครับที่เป็นจุดเฝ้าระวังไฟป่าในช่วงนี้นะครับแล้วก็รวมถึง เราได้นำกำลังนะฮะ มาทำแนวกันไฟนะครับเพื่อบล็อกพื้นที่นะครับที่ยังเป็นสีเขียวอยู่คือตอนนี้บอกได้เลยว่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่าลุ่มน้ำปายของซ้ายของเราเนี่ยวินาทีนี้ ยังไม่มีไฟเกิดขึ้นนะครับถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าผลสืบเนื่องมาจากการตั้งจุดสกัดบล็อกคนที่จะเข้ามาในพื้นที่นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าคนไม่เข้าพื้นที่โอกาสที่จะมาเผาป่าก็มีน้อยลงนะฮะอันนี้ได้ผลดีนะครับแต่ก็วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าแนวป่ามันกว้างนะครับพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดของเราอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าไร่ใช่ไหมครับพี่อ่า หกหมื่น กว่าไร่โดยประมาณนะครับเจ้าหน้าที่มีอยู่ด้วยกันเจ็ดคนเจ็ดนายนะครับ พื้นที่ถือว่ากว้างมากๆนะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ช่วงนี้ก็คือว่าเราจะทำแนวกันไฟและบล็อกพื้นที่ที่ไฟมันอาจจะเกิดขึ้นมาจากในตัวเมืองหรือข้างล่างหรือ บริเวณจุดอื่นๆนะฮะก็คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำแนวกันไฟนะฮะ ก็ยังไงฝากติดตามพวกเราไปด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะโชเฟอร์ของเราวันนี้นะครับ พิทักษ์ป่านะครับคุณ สมพรนะฮะสมพรเยี่ยมมากนะครับขับรถนี่ สุดยอดนะฮะอ่ะ เดี๋ยวติดตามไปนะครับ เพื่อนครับให้ดูบริเวณป่าแถบนี้นิดนึงนะครับก็คือ ไม่มีไฟป่าเลยนะครับแล้วก็ ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่า ความแห้งแล้งนะครับแล้วก็เชื้อเพลิงนะครับเป็นใบไม้ไม้แห้งพวกนี้ทับถมหนามากนะครับถ้าเกิดไฟป่าขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะดับเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ป้องกันอย่างเดียวครับบล็อกพื้นที่นะฮะไม่ให้เกิดไฟป่านะครับและอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญก็คือจะต้อง ออกตรวจลาดตระเวนให้ถี่ขึ้นนะครับเพื่อ ตรวจเจอไฟป่าเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถระงับเหตุได้ทันทีนะฮะนี่ครับป่าบริเวณนี้จะเป็นป่า เบญจพรรณนะครับเบญจพรรณแล้วก็ขึ้นไปสูงอีกนิดนึงก็จะเป็นป่าเต็งรังนะฮะซึ่งป่าแบบนี้เชื้อเพลิงหนาแน่นแน่นอนนะครับ เพื่อนครับแวะระหว่างทางนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็น ป่าเต็งรังนะครับป่าเต็งรังที่ยังไม่มีไฟไหม้ด้วยนะฮะนี่นะครับจุดนี้นะครับ โอ้โหแล้วก็เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงจักจั่นนะครับแมงจั่นแมงโจ้นะครับที่ร้องระงมป่าเลยนะครับตอนนี้นะฮะเสียงไพเราะมากนะครับโอ้โห อ่าผมให้ดูนิดนึงนะครับ บริเวณนี้จะเป็น ต้นผักหวานป่าเยอะมากนะครับนี่นะฮะ นี่เรามาเจอตอนเขา เริ่มจะแก่แล้วครับยอดแก่แล้วครับ อ่าอันนี้ผมให้ดูว่าหลายๆคนนะฮะบอกว่าถ้า ไม่มีไฟป่าเนี่ยผักหวานมันไม่แตกยอดนะครับ คือจะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับ นี่นะฮะเขาแตกยอดเต็มเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเริ่มแก่แล้วนะครับเพราะพอเรามา มาถึงตอนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะ เก็บไปแกงเย็นนี้นิดนึงนะครับ นี่นะฮะ เยอะมากบริเวณนี้นะครับทุกคน อ่านะครับ พวกเห็ดพวกผักหวานพวกนี้นะครับ สามารถเก็บไปทานกันได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ ป่าเสียสมดุลหรือเสีย อ่าเขาเรียกว่า เสื่อมสภาพแต่อย่างใดนะครับเป็นพืชผลที่มันเกิดทดแทนได้นะครับ แล้วก็นี่ให้ดูนะครับนี่คือ เมล็ดของเขาซึ่งกำลังเป็นเป็นช่อดอกอยู่เป็นช่อดอกนะครับเพื่อที่จะเป็น เมล็ดต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทุกคนนี่เป็นช่อ เขียวๆแบบนี้นะครับเต็มต้นเลยนะครับ นี่ต้นใหญ่ๆก็มีนะฮะโอ้โหผักหวานต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะฮะ นี่ยอดอ่อนก็มีนะครับ พวกนี้ถ้ามันแก่หรือสุกงอมเนี่ยมันจะออกสีส้มๆนะครับแล้วก็รสชาติหวานๆนะครับเป็นอาหารที่อร่อยมากของ พวกสัตว์กระรอกนะครับหรือว่าบางนะครับพวกอีเห็นนะฮะ ก็ทานได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ เก็บยอดผักหวานพวกนี้นะครับไปแกงนิดนึงเย็นนี้นะครับ แก่ๆก็กินได้นะครับเอาไป ลวกนะครับหรือว่าใส่แกงข้าวคั่วนะครับโอ้โห อร่อยนักแลนะฮะ
เป็นเม็ด หน่วยผักหวาน
หน่วยผักหวานโอ้โห
ต้มกับน้ำพริก
ต้มกับพริก ขมไหมฝากไหม
รสชาติจะหวานๆเหมือนยอดเลย
อ่า อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เนาะยังไม่แก่นะ
อ่อนอยู่
ถ้าแก่อย่างที่บอกนะเขาจะออกเป็นสีส้มๆ
ส้ม
นะฮะแล้วก็อันนั้นจะมีรสชาติหวานเนาะ อืมเยี่ยม
เชระ
เชระวีระ อ่านะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนอกจากจะเป็นป่าผักหวานแล้วนะครับ ทุกๆปีนะครับจะมีเห็ดออกบริเวณนี้เยอะมากนะครับ อย่างเช่นเห็ดอ่าไข่ห่านเห็ด เห็ดเห็ดลมเห็ดหอมพวกนี้นะฮะ เยอะนะครับซึ่งในขณะที่เราป้องกันพื้นที่เนี่ยมันก็ไม่มีไฟป่าแต่สามารถมีเห็ดนะครับมีพืชพวกนี้เขาออกตามฤดูอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่า อ่าถ้าไม่มีไฟ ไม่มีเห็ดไม่ใช่นะฮะ อันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าไปเผาป่านะฮะมีความผิดนะฮะ อ่ะเก็บไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนเพื่อจะไป อ่าแกงใส่ปลาแห้งเย็นนี้นะครับ บริเวณนี้แบบว่า โอ้โห เสียงละงมไปด้วยโจ้จันแจ้นะครับหรือว่าใครเรียกอะไรก็ตามแต่นะครับจักจั่น เสียงดังมากนะฮะเป็นฤดูของเขาแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อขึ้นมาผสมพันธุ์นั่นเองนะฮะ โอ้โห บินออกเต็มเลยนะมันเกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ยครับเต็มเลยนะฮะ แล้วก็มันฉี่ลงมานะครับโอ้โห นึกว่าฝนนะนู่นๆๆเยอะมากทุกคน บินว่อนเลยนะฮะเราขึ้นมาร้องหาคู่นะครับเพื่อ สืบพันธุ์ผสมพันธุ์อืม โอ้ ครับ มาถึงแล้วครับทุกคน นี่นะฮะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย ฝั่งซ้ายนะครับผม โอ้โหอันนี้เป็นศพหมากพริกนะครับศพห้วยหมากพริก ที่เรียกศพห้วยหมากพริกเพราะว่ามันมีน้ำน้ำห้วยตัวนี้ครับเป็นห้วยหมากพริกแล้วก็ศพกับน้ำปายก็คือศพก็คือมาบรรจบบรรพบกันนะฮะอันนี้น้ำปายโอ้ น้ำปายรู้สึกว่าแห้งลงเยอะเลยครับทุกคน นี่นะฮะตื้นเขินเลยนะครับ ว้าว อ่ะทางลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะฮะเดินทางกันหลายชั่วโมงนะครับ กว่าจะมาถึงนะครับ นี่นะฮะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลุ่มน้ำปายฝั่งซ้าย ขอเซลฟี่กับป้ายหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป ไปทำแนวกันไฟต่อนะฮะ วันนี้คงแค่นี้แหละครับพักผ่อน อ่าพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับระบมไปหมดแล้วนะฮะ โอเคครับบริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับทุกคน ไม่มีไม่พบ ควันไฟหรือว่าร่องรอยการ มีไฟป่าแต่อย่างใดนะครับนี่นะครับผมให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับโล่งโปร่งนะฮะ โอเคครับขออนุญาตเก็บของก่อนนะฮะขึ้นที่พักก่อนนะครับ โอ้ มัน สุดยอดไม่ได้เล่นน้ำนานแล้วครับมันเจ๋งมากครับ อ้า ว้า ครับมาถึงที่เขตนี้นะครับถ้าไม่เล่นน้ำถือว่าพลาดนะฮะ ผมมาถึงที่ไรก็ต้องลงเล่นน้ำนะมันเย็นสบายนะครับน้ำปายนะฮะดูนะฮะ โอ้โห ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยลึกนะครับ น้ำจะ ใสแล้วนะฮะทุกคน นี่ฮะสบายมากว้าว ผ่อนคลายเลยนะฮะ โอ้ อ่า สุดยอดเยี่ยมโอ้ โอ้ไหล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  อ่า อ่า ครับก็ช่วงนี้น้ำปายก็จะเริ่มลดปริมาณลงนะเพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะฮะจริงๆถ้าถ้าหน้าฝนนะฮะแถบนี้มันจะ เป็นน้ำหมดเลยนะครับข้างบนนะฮะ เต็มหมดเลยนะฮะ เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ทำแนวกันไฟนะฮะเพื่อบล็อกพื้นที่เชื้อเพลิงค่อนข้างหนาแน่นนะครับเพื่อนๆ เชื้อเพลิงหนาแน่นนะครับแล้วก็มีหญ้าขึ้นด้วยนะครับ การทำแนวก็คือจะใช้เครื่องเป่าลมนะฮะ ใช้เครื่องเป่าลมนำ เป่าใบไม้ที่หนาๆนี่ออกก่อนนะครับเบื้องต้นแล้วก็ใช้ เครื่องตัดหญ้านะครับ ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ อ่าบริเวณนี้ก็มีต้นผักหวานด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะต้นผักหวานนะฮะ ขึ้นอยู่บริเวณนี้หลายต้นเลยนะครับ ถ้ายังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับอยู่ในป่าสองคืนแล้วนะฮะ สองคืนสามวันวันนี้นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามี เมื่อวานนะครับเมื่อวานมีแผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ ในกรุงเทพของเราก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับมีตึกถล่ม ตึกสตงใช่ไหมครับก็ ทราบว่ามี มีผู้สูญเสียชีวิตด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดแล้วก็ ต้อง สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะฮะ ส่วนพวกเราก็ยังคงอยู่ในป่าอีกน่าอีกหลายหลายวันอยู่นะครับ สวัสดีวันที่สี่นะครับของการทำงานทำแนวกันไฟในป่านะครับ ทุกคน เราเข้ามานอนในป่านะครับ แล้วก็ เช้านี้นะฮะผมกำลังเดินตรวจแนวที่ทำมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มต่อ ไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ นี่นะฮะ นี่เป็นพื้นที่ บริเวณที่เราทำแนวกันไฟไว้ วันก่อนนะครับ มันก็จะเริ่มมีใบไม้นะครับร่วงลงมา นิดๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบล็อกธรรมชาตินะครับบล็อกที่ทำขึ้นเพื่อ ป้องกันไฟป่านะฮะ โอกาสที่ไฟจะขึ้นมาจากข้างล่างค่อนข้าง มีสูงเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีไฟป่าบางจุดที่เขาไม่สามารถเข้าไปดำเนินการดับได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า ในส่วนของพื้นที่รับผิดชอบของเราเนี่ยก็ยัง ขึ้นมาไม่ถึงนะครับเรามีการป้องกันเตรียมการไว้ก่อนนะฮะ ก็การทำแนวก็จะเว้นต้นไม้ยืนต้น พวกนี้นะครับลูกไม้นะครับ ตัดเฉพาะเท่าที่ ทำได้นะครับก็คือพวกหญ้า นะตัดหญ้าตัดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป่า ใช้เครื่องเป่าเป่าไปนะฮะ บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นป่าเต็งรังนะครับทุกคน ป่าเต็งรังก็จะมี นะฮะต้นไม้อยู่ไม่กี่ชนิดนะฮะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของ จักจั่นนะฮะ เพื่อนๆลองฟังเสียงนะครับละงมไปทั่วป่าเลยครับหน้านี้ช่วงนี้เขาจะขึ้นมา ผสมพันธุ์นะฮะมาลอกคราบนี่นะฮะให้ดูตัวอย่าง นี่ ตัวนี้ขึ้นมาจากดินนะครับแล้วก็ มาลอกคราบนะฮะลอกคราบออกก็เพื่อ ผสมพันธุ์ นะฮะลองละงมหาคู่นั่นเอง อ่ะ ผมเดินมาถึงจุดสุดท้ายที่ทำทิ้งไว้นะครับ นี่นะฮะก็ เดี๋ยววันนี้จะต่อ ต่อตรงนี้ออกไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจดูก่อนว่าจะ ทำไปด้านไหนได้บ้างนะฮะ ที่มันหญ้าไม่ค่อยรกมากนะครับจะได้ไม่ต้องตัดมากนะครับ อืม ก็น่าจะไปเส้นนี้นะฮะ นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับพิทักษ์ป่าพาทัวร์นะฮะ หวังว่าเพื่อนๆยังจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะฮะ ติดตามมาไปยาวๆครับขอบคุณครับ